ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ของดีจากหลวงพ่อ สวดทุกวันก่อนนอน มีมนต์ขลัง พุทธานุภาพสูง หากพูดถึงการสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ ทุกคนก็จะนึกถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลาย ที่อยู่ตามวัดวาอาราม หรือผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว การสวดมนต์ไหว้พระ ควรเป็นข้อปฏิบัติประจำของเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย โดยเฉพาะการสวดมนต์ไหว้พระ ในวันธรรมสวนะ หรือวันพระ ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิก่อนนอน หรือสวดมนต์ในวันพระนั้น เป็นหนึ่งในกิจกรรมของศาสนา ที่ชาวพุทธนิยมปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน เพราะการสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ จะทำให้จิตใจของเราสงบ มีสมาธิ เกิดสติปัญญา เกิดสิริมงคล ให้กับชีวิตได้ นอกจากนี้ ถ้าเรามีความตั้งใจจริง นำจิตไปจับที่ตัวอักษร ที่จะสวดออกมาอย่างจดจ่อ เปล่งเสียงให้ดังฟังชัด เราจะได้รับอานิสงส์อย่างมากกว่าเดิมเลยทีเดียว โดยหลวงพ่อและครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ได้อธิบายความ ถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิไว้หกประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง อานิสงส์จะเกิดกับสุขภาพร่างกาย ผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิอยู่สม่ำเสมอ ท่านว่าจะก่อให้เกิดผลดีต่อจิตยิ่ง จะมีความผ่องแผ้ว สว่างบริสุทธิ์ จิตที่สว่างจะทำให้อารมณ์ผ่องใส ไม่โกรธง่าย ไม่เครียด แม้ถ้าจะต้องใช้ความคิด ก็จะคิดแบบมีเหตุมีผล การที่จิตผ่องแผ้ว ถือเป็นโอสถทิพย์ ที่สำคัญต่อร่างกายเลยทีเดียว อันจะส่งผลให้ร่างกาย สร้างและหลั่งฮอร์โมนในร่างกายที่เป็นปกติ ทำให้ร่างกายสมดุล เมื่อร่างกายสมดุล บุคคลนั้นจะอายุยืน คนที่มีอารมณ์ดี ไม่เครียด จะอายุยืนยาว เช่น พระสงฆ์ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นสรณะ จะมีอายุยืน บางองค์เกินร้อยปีก็มี หรือคนโบราณที่ชอบสวดมนต์ ไหว้พระ ก็จะอายุยืนยาวมาก ไม่ต่ำกว่าแปดสิบปีเลยทีเดียว ซึ่งต่างจากคนสมัยปัจจุบัน ที่แก่เร็ว อายุสั้น เฉลี่ยแล้วไม่เกิน หกสิบห้า หรืออย่างมากก็ เจ็ดสิบ ปี การมีจิตที่ผ่องใส เสมือนหนึ่ง มียาอายุวัฒนะขนานเอกไว้ในตัวเอง ลักษณะนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้เรียกว่า การนำปัจจัยภายใน มาสร้างอายุวัฒนะ ประการที่สอง อานิสงส์ที่ทำให้เกิดจิตที่แกร่ง หลังการสวดมนต์ไหว้พระและนั่งสมาธิ จะทำให้จิตมีกำลัง เป็นการบำรุงจิต จิตที่มีกำลังจะเข้มแข็ง ไม่อ่อนไหวง่าย สติดี หนักแน่น การมีจิตเป็นสมาธิ สติจะคงอยู่เสมอ จะก่อให้เกิดปัญญาตามมา ปัญญานี่หมายถึง ระบบการคิดที่มีสติคอยกำกับ การคิด จึงอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล ไม่มีอารมณ์เข้ามาเจือปน ส่วนความคิดที่ขาดสติ เรียกว่า อารมณ์ คนสมัยใหม่ ที่ไม่นิยมนั่งสมาธิ ส่งผลให้สติไม่มั่นคง โกรธง่าย โมโหร้าย ขี้หงุดหงิด ไม่อดทนต่อแรงกดดันทั้งปวง มีอารมณ์แปรปรวน ไม่สม่ำเสมอ เหตุเพราะว่า จิตมีกำลังอ่อน เราจึงพบว่าสถิติการฆ่าตัวตาย ของคนสมัยนี้ จึงมีอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นต้น รูปธรรมข้างต้นเหล่านี้ คงจะพอแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง จิตสองลักษณะคือ จิตแกร่งกับจิตอ่อนได้เป็นอย่างดี ให้เปรียบเทียบง่ายๆว่า การที่เราต้องรับประทานข้าวปลาอาหาร เพราะอาหารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิต ฉันใดก็ฉันนั้น สมาธิก็จะเป็นอาหารที่สำคัญของจิตเช่นกัน ประการที่สาม ได้อานิสงส์จากการได้โปรดดวงจิตดวงวิญญาณ ผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ถึงขั้นเป็นผู้ที่มีจิตใสสว่าง จะเป็นที่โปรดปรานของพวกวิญญาณเร่ร่อน โดยปรารถนาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล ให้ตนได้ร่มเย็น เป็นพ้นทุกข์ หรือพ้นทุกข์ หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากการถูกจองจำ โดยปกติบทสวดมนต์จะมีความขลังอยู่ในตัว เพราะเป็นอักขระภาษาที่มีมนต์ขลัง บางบทเป็นพระคาถาที่มีอานุภาพสูง โดยเฉพาะบทพุทธบารมี บทพระคาถาชินบัญชร มีอานุภาพสูง ยิ่งผู้สวดมีสมาธิจิตที่ดีแล้ว พลังแห่งเมตตา และอานุภาพ จะแผ่กระจายปกคลุมไปไกล ด้วยอานุภาพของพลังจิตผู้สวดเอง เมื่อเสียงสวดและอักขระไปกระทบ หรือสัมผัสกับดวงจิตวิญญาณใด พลังเมตตา และพลานุภาพแห่งมนตรานี้ จะกระตุ้นให้ดวงจิตวิญญาณ เกิดความระลึกได้ เมื่อระลึกได้ ก็จะสามารถดูดซับพลังบารมีทั้งปวง จากบทสวดอย่างเต็มที่ ดวงจิตที่มืดบอดก็จะสว่างผ่องใสขึ้น และหลุดพ้นจากบ่วงพัฒนาการในที่สุด ประการที่สี่ ได้อานิสงส์จากการโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย นอกจากดวงจิตวิญญาณแล้ว ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่จะได้รับพลังเมตตาบารมี จากการสวดมนต์ไหว้พระ และนั่งสมาธิเช่นกัน นั่นก็คือ พวกสัตว์เล็ก สัตว์น้อย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย พลังแห่งการแผ่เมตตาบารมี จะมีอานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นพลังแห่งพุทธานุภาพ เป็นพลังฝ่ายบุญกุศล การสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ และแผ่เมตตาบ่อยๆ จะทำให้จิตมีความแข็งแกร่ง พลังแห่งการแผ่เมตตา ก็จะมีอานุภาพที่แรงกล้า นั่นย่อมหมายถึงไปสู่สรรพสัตว์ได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จริง ไม่ว่ามด ยุง แมลง ล้วนต้องการและแสวงหาพลานุภาพแห่งเมตตาอย่างหิวโหย เช่น ผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านพบว่ามีมดขึ้นมาเกาะบนกรด ขณะที่ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่เป็นจำนวนมาก หรือมียุงมากัดเป็นจำนวนมาก ขณะนั่งสมาธิ แต่เมื่อท่านกล่าวแผ่เมตตาให้แล้ว พวกเขาเหล่านั้นก็จะจากไปของเขาเอง ไม่ทำร้ายไม่รบกวนอีก เหตุเพราะพวกเขาได้รับบุญแล้ว ลักษณะเช่นนี้ จะเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ครูบาอาจารย์ที่กล่าวไว้ว่า พวกมด ยุง แมลงนั้น พวกเราสามารถพูดกับเขาได้นั่นเอง เมื่อทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ทุกข์หลุดพ้นจากทุกข์ ช่วยให้สรรพสัตว์ที่ได้สุข ให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็ได้อานิสงส์แห่งการนี้ตอบคืน อานิสงส์เช่นนี้เป็นอานิสงส์ที่ก่อให้เกิดบารมีที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียว ซึ่งเรียกว่า อานิสงส์ทางทิพย์ ประการที่ห้า ได้อานิสงส์จากพรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ หลังจากสวดบทบูชาพระรัตนตรัย เราก็มักจะสวดบทชุมนุมอัญเชิญเทวดาเสมอ เป็นการบอกกล่าวอัญเชิญเทวดาให้มาร่วมพิธีการสวดมนต์ เทพยดา เทพารักษ์ทั้งหลาย โปรดการฟังสวดมนต์มาก เพราะถือเป็นพิธีกรรมแห่งพุทธะที่มีความขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ บทสวดทุกบทเป็นอักขระ มีพลังพุทธานุภาพสูง ใครได้ยิน ได้ฟัง ได้ซึมซับ ก็จะเกิดความสว่างไสว เกิดพลังบารมี มนุษย์ที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ จึงเป็นที่โปรดปรานของเทวดา ไปที่ไหน มีเทวดาปกป้องคุ้มครอง ให้โชค ให้ลาภ ให้ความมั่งมีสีสุข คนโบราณจึงย้ำนักย้ำหนา ให้ลูกหลานสวดมนต์ก่อนนอน เพราะเทวดาก็ต้องการสร้างบารมีของตนให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นกัน เมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา ทำให้เทวดาได้บารมีเพิ่ม ได้ความสว่างเพิ่ม เทวดาก็จะอำนวยอวยพรชัยมงคล ให้กับเราเป็นการตอบแทนคุณเรา ประการที่หก สามารถแผ่เมตตาช่วยคนเจ็บป่วยได้ อานิสงส์การแผ่เมตตานั้น นอกจากสรรพสัตว์ และดวงวิญญาณทั้งหลายแล้ว มนุษย์ทั่วไปที่นอนป่วยทุกข์ทรมาน ก็สามารถรับอานิสงส์จากการแผ่เมตตาได้ โดยให้กล่าวดังนี้ อานิสงส์ของการสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ ของข้าพเจ้าในวันนี้ ขอส่งให้ เราก็บอกชื่อ นามสกุลของผู้ป่วย เพียงเท่านี้เอง ก็จะก่อให้เกิดผลดี ต่อผู้ป่วยมหาศาล โดยเฉพาะผู้แผ่เมตตา เป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก ก็ยิ่งก่อให้เกิดผลเร็วยิ่งขึ้น โดยมาตรฐานที่จะให้เกิดผลสมบูรณ์ ให้ทำติดต่อกัน สามสิบสาม วัน สภาพร่างกาย และอำนาจจิตของผู้ป่วย ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจน แม้บางรายสังขารใจไม่ดีก็ตาม ความทุกข์ทรมานจะลดลง จิตจะดีขึ้น คนเราเมื่อจิตดีก็มีความสุข อย่างไรก็ดี ต้องทำความเข้าใจ หลักของเวรกรรมแต่ละคนด้วย เพราะผู้ป่วยบางราย อาจจะยกเว้น ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนี้ อันเนื่องจาก อยู่ในภาวะชดใช้กรรมของเขาเอง และอีกประการหนึ่ง ให้เข้าใจในเรื่องวิถีจิตของผู้ป่วยต้องเปิดด้วย ถ้าจิตปิดก็รับไม่ได้ แต่หากผู้ป่วยเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จะยิ่งเกิดผลเร็วทันตาเห็น นั่นหมายถึงเขาเปิดประตูจิตไว้รออยู่แล้วนั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และธรรมะข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ